สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิคับ เอาล่ะเรามาว่ากันด้วยเรื่องราวของข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็คงต้องเริ่มกันที่เรื่องราวของการแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬานะครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนเอดูกัสปาที่ลาออกไปหลังจากที่เจสันไอโต้ที่ดำรงตำแหน่งแทนชั่วคราวเนี่ยก็ไม่สามารถทำผลงานได้ตามเป้าหมายของอาร์เซนอลนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมารายงานว่ากระบวนการในการแต่งตั้งอันเดรส แบต้าเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลเนี่ยมันเหมือนจะติดสัญญาณบางอย่างนะครับนั่นก็คือไฟเขียวจากเจ้าของสโมสรอย่างตระกูลโครินเก้นะครับซึ่งก็ทำให้ยังคงต้องจับตากันต่อไปแต่ว่าล่าสุดเดวิดออนสตีนนะครับอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงเนี่ยออกมารายงานนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับอันเดรีย แบต้าเรียบร้อยแล้วนะครับในการที่จะทำให้อดีตผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดรายนี้เนี่ยกลายเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลนะครับโดยอันเดรีย แบต้าเนี่ยได้ตัดสินใจยุติเส้นทางของเขานะกับแอตเลติโกมาดริดในเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยการฝากผลงานเอาไว้มากมายนะครับในลาลีกากับการทำงานให้กับแอตเลติโกมาดริดเป็นเวลา 12 ปีโดยในระหว่างที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่นะครับก็ช่วยให้แอตเลติโกมาดริดเนี่ยต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปซึ่งก็แน่นอนนะเป็นยักษ์ใหญ่ของลาลีกาด้วยก็คือเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดสามารถคว้าแชมป์ลาลีกามาครองได้สำเร็จ 2 สมัยนะครับในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่แล้วก็สามารถคว้าถ้วยแชมป์ยูโรปาลีกมาครองได้ด้วยนอกจากนี้ยังพาทีมผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึง 2 สมัยภายใต้การนำของผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนตินาอย่างดิเอโก ซิโอโมเน่นะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเคยทำงานอยู่ในอิตาลีนะครับกับปาม่าแล้วก็เจนัวก่อนที่จะย้ายมารับหน้าที่ Technical Director ให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับในปี 2013 นะครับก่อนที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น Sporting Director ในปี 2017 ผลงานที่โดดเด่นของเขานะครับก็คือการช่วยทีมเนี่ยดึงเอานักเตะตัวดังตัวท็อปทั้งหลายเข้ามาสู่ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจาเฟลิกซ์ อองตวนกริสมัน โรดรี ฮูเลียน อัลวาเรส แล้วก็คอนเนอร์ กาลาเกอร์ด้วยนะครับซึ่งก็หวังว่าอันเดร แบต้าเนี่ยจะสามารถช่วยอาร์เซนอลเนี่ยดึงนักเตะเป้าหมายเข้ามาสู่ทีมได้สำเร็จนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยการเลือกแบต้าเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลในครั้งนี้ก็ได้รับการผลักดันจากริชาร์ด กาลิกผู้อำนวยการฝ่ายจัดการแล้วก็ทิมลูอิสรองประธานฝ่ายบริหารโดยที่มีจอช โครินเก้เป็นตัวแทนของเจ้าของทีมนะครับแล้วก็มีมิเกล เรต้า ร่วมออกความคิดเห็นด้วย โดยอันเดรีย แบต้านะเป็นผู้อำนวยการกีฬาที่มีประสบการณ์มากมาย และตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการเซ็นสัญญาให้เรียบร้อยกับอาร์เซนอลนะครับ โดยข่าวคราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะในวันนี้นะครับที่น่าสนใจมากๆ ก็มีรายงานออกมาจากทางสกายเยอรมนีนะครับว่าเบนจามินเซสโก้เป้าหมายตัวหลักของอาร์เซนอลเนี่ยมีค่าฉีกสัญญานะครับซึ่งขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวด้วยแล้วก็จะมีผลตั้งแต่ซัมเมอร์นี้เลยนะครับโดยค่าฉีกสัญญาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเวลาที่เจ้าตัวได้ลงสนามนะครับประตูที่ทำได้รวมถึงจำนวนครั้งที่เจ้าตัวแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยทำประตูนะครับโดยค่าฉีกสัญญาเบื้องต้นของเจ้าตัวเนี่ยก็จะอยู่ที่70ล้านยูโรนะครับหรือไม่ก็ 58.8 ล้านปอนด์แล้วก็มีโอกาสที่จะ พุ่งขึ้นไปถึง80ล้านยูโรหรือว่า 67.2 ล้านปอนด์นะครับและในรายงานเนี่ยก็ยังระบุด้วยว่าตัวนักเตะเองเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายออกจากอาร์เบไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งอาร์เซนอลก็เป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะทีมชาติสโลวีเนียวัย 21 ปีรายนี้นะครับซึ่งถึงตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวยิงไปแล้ว 17 ประตูนะครับจากการลงเล่นในทุกรายการในฤดูกาลนี้รวมถึง 4 ประตูที่ทำได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 8 นัดในรอบลีกเฟสด้วยนะครับโดยข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยมีการมองกันว่าอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีเนี่ยจะถือโอกาสที่อาร์เบไลป์ซิกตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ชวดเงินก้อนโตเนี่ยนะครับก็จะทำให้พวกเขามีปัญหาเรื่องของการเงินระดับหนึ่งแล้วก็มีความจำเป็นจะต้องขายนักเตะของทีมบางรายออกไปนะครับแล้วเบนจามินเซสโก้ก็เป็นคนที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถจัดการเรื่องราวของการเงินในสโมสรให้มีความคล่องตัวอยู่ในกรอบที่สโมสรเนี่ยวางแผนเอาไว้นะครับส่วนทาง Daily Canon นะครับก็นำเรื่องราวจาก Daily Trust นะครับมานำเสนอในคอลัมน์ Inside Soccer นะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเข้าใกล้กับการที่จะได้ตัววิกเตอร์ โอซิมเฮนเข้าไปทุกทีนะครับหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจว่าไม่มีปัญหานะครับที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญา 62 ล้านปอนด์ของกองหน้าทีมชาติไนจีเรียรายนี้โดยวิกเตอร์ โอซิมเฮนเนี่ยตอนนี้ถูกกาลาตาซารายเนี่ยยืมตัวไปเล่นที่ลีกตุรกีนะครับผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมและก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรระดับท็อปนะครับทั้งอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีเป็นต้นนะครับซึ่งกองหน้าวัย 26 ปีรายนี้เนี่ยสามารถทำไปได้ 22 ประตูแล้วก็มี 5 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม 28 นัดในทุกรายการให้กับทีมดังของซุปเปอร์ลีกตุรกีอย่างกาลาตาซารายส่วนผลงานโดยรวมนะครับโอซิมเฮนยิงไป 76 ประตูแล้วก็มี 12 แอสซิสต์จาก 133 เกมที่ลงเล่นให้กับนาโปลีนะครับก่อนที่จะเลือกย้ายทีมไปหาความท้าทายใหม่แต่ว่าเรื่องราวก็ไม่ได้เป็นไปตามแพลนที่วิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วก็ทีมงานคาดหวังนะครับไม่มีทีมระดับท็อปทีมไหนสามารถจ่ายค่าตัวที่ทางนาโปลีตั้งเอาไว้ก็ทำให้เจ้าตัวจบลงด้วยการย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับกาลาตาซารายนะครับแล้วก็มีการระบุค่าฉีกสัญญากันเอาไว้ที่ตัวเลขที่มีความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับสำหรับบรรดาผู้ซื้อทั้งหลายแล้วก็ส่วนตัวเชื่อว่ามีโอกาสสูงนะครับที่วิกเตอร์โอซิมเฮนจะได้ย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนในรายของ กองหน้าระดับพระกาฬหนึ่งในเป้าหมายตัวท็อปของอาร์เซนอลอย่างวิกเตอร์เกโกเรสนะครับก็ถูกสื่ออย่างเรคคอร์ดในโปรตุเกสเนี่ยรายงานว่าได้แสดงความต้องการของตัวเองนะครับให้สโมสรต้นสังกัดอย่าง Sporting Lisbon เนี่ยได้รับทราบว่าเขาต้องการที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ช่วย Sporting Lisbon เนี่ยทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาจนถึงฤดูกาลนี้ใน 23 นัดหลังสุดในลีกสูงสุดของโปรตุเกสก็ยิงไปถึง 25 ประตูนะครับรวมถึง 2 ประตูที่ทำได้ในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ช่วยให้ทีมเอาชนะเอสโตริลปรายาไป 3-1 หยุดสถิติเสมอติดต่อกัน 3 นัดในลีกสูงสุดของโปรตุเกสให้กับ Sporting Lisbon ได้สำเร็จนะครับโดยในฤดูกาลนี้เนี่ยรวมทุกรายการเจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว 39 นัดนะครับแล้วก็ทำไปถึง 37 ประตูก็น่าสนใจว่าถ้ามิเกลเดต้าสามารถดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้เนี่ยจะทำให้อาร์เซนอลสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จสักทีหรือยังนะครับก็หวังว่าเป้าหมายปลายทางของนักเตะรายนี้เนี่ยจะอยู่ที่เอมิเรตส์สเตเดียมถ้าหากว่าเจ้าตัวเลือกที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ